นี่พี่น้องทั้งหลายจะได้เห็น ได้ได้ยินเสียงธรรมภาษาธรรม นี่เราพูดกงๆเป็นภาษาธรรม ที่เจตนาจะมีแบบโลกมันมีเจตนาอย่างโลกคือกิเลสเจตนาแฝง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 เจตนาหลบหลีกเจตนา อะไรแล้วแต่เรื่องของกิเลสมีเจตนา จะหลบหลีกจากจากความจริงความจริงไม่เข้าสู่ความจริงแต่ธรรมะนี่คงแน่วแน่ เพราะฉะนั้นภาษาของธรรม จึง ไม่มีเล่ห์มีเหลี่ยม กงไปกงมาเลย สำหรับ ผู้เทศ ก็ต้องเทศไปตามภาษาของธรรม แต่ไม่มีเจตนา ที่จะพูดดุด่าว่ากล่าว หรือพูดหยาบพูดโลนพูดสกปรกโสมมดังที่กิเลสหาเรื่องมาโจมตีนั้นนะธรรมะไม่มี มีแต่ความจริงความจริงล้วนๆ แต่กิเลสมันหาอย่างนั้นแหละมันบอกอย่างนั้น เพราะมันมีอะไรเกินกิเลสเรื่องชอบยอแล้วชอบที่สุดเลย ชอบยอมากคือกิเลสคือกิเลสไม่อยู่กับอะไรได้อยู่ความอยู่กับความยกยอพอปั้นธรรมะอยู่กับความจริง ไม่มีอะไรบกพร่องธรรมะ พอที่จะมาตัดออกแล้วจะมาเพิ่มเติมธรรมะไม่มี มียังตรงไปตรงมาแต่กิเลสมีความบกพร่องหิวโหยตลอดเวลา จึงต้องได้ส่งได้เสริมได้ยกได้ยอกันอยู่ตลอดนั่นนะ อันนี้นะ มันแม้แต่สัตว์ ก็แบบเดียวกันกับมนุษย์ชอบยอ เข้าใจไหมอืม ไอ้คำว่าชอบยอคือชอบยกย่องกันยอ เราเห็นได้ชัด มีหมาตัวหนึ่งหูตุกตู น่ารักเตี้ยเตี้ยเขาเลี้ยงไว้ รู้ภาษามนุษย์เราได้ดีนะ เขาบอกว่าหมาตัวนี้รู้ภาษามนุษย์เราได้ดี เช่นเราพูดอย่างนี้เขาเข้าใจหมด นี่เขาก็นอนอยู่นั่น หูตุกตูน่ารักเตี้ยเตี้ย เราพูดอะไรๆเขารู้เรื่องหมดเอง ว่าไงนะเช่นอยากให้ ให้เขาลงน้ำนี่เขาก็ลงว่างั้น ให้เขาไปไหนเขาไปได้เลย เพราะว่าให้ลงน้ำเขาก็ลงมันมีสระน้ำอยู่นะ ที่เขาเลี้ยงปลา สระเล็กๆเท่าห้องนี้แล้วมั้งนี่นี่ นี่ตรงนี้ เขาเลี้ยงปลาไว้ บอกให้ลงเนื้อสระน้ำเขาก็ลงฟูปั๊บลุกขึ้นวิ่งเลยโว้ยไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว บอกเฉยๆไม่ไม่ได้สั่งให้ลงนี่นะพูดตามเรื่องเฉยๆเขาจะลงน้ำบอกว่าบอกให้ลงน้ำเขาก็ลงเขาปุ๊บปั๊บแล้วเขาจะลงน้ำบอกไม่เอาแล้วพูดเรื่องเฉยๆแล้วไม่ได้บอกให้ลง เขาก็กลับมานอน พูดยกยอสรรเสริญ ทีนี้พอ พอบทสุดท้ายนี่นะพอจบลงนี่พูดเราพูดธรรมดานี่เสียงธรรมดา เขาจะฟังเหมือนไม่มีหูนะนอนนิ่งนี่บทสุดท้ายเจ้าของเขาก็ สรุปความ พอจบสุดท้ายเขาบอกว่าไอ้ไอ้บ้าเท่านั้นนะนะ พูดพูดว่าไอ้บ้านี่ไม่ได้พูดเสียงดังนะอันนั้นเขาก็นอนฟังแล้วพอจบท้ายเขาเขาเขาก็บอกว่าไอ้บ้าอยู่เลยฮ่าฮ่าฮ่าไปเลยพูดเห็นไหมล่ะนั่นเห็นไหมล่ะ เขาไม่เขาไม่ชอบตำหนิติเตียน ขึ้นฮ่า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 เลย แล้วขบขันเราเห็นเองนี่ ถ้าไปฉันในบ้านเขา มีเราพูดถึงเรื่องกิเลส มีแต่ชอบยกชอบยอผิดก็ให้ผิดบอกว่าเป็นถูกยอเขาเป็นถูกเพราะนั้น นี่บรรดาผู้ ฟังอาจฟังธรรมทั้งหลาย นี่จึง เรื่องราวทั้งหมดมันมีแต่กิเลสกลืนเอาไว้กลืนเอาไว้คำพูดคำจาภาษาสำนวนอะไรก็แล้วแต่นะ ต้องให้เป็นไปเรื่องไพเราะเพราะพริ้งอ่อนหวานนิ่มนวล นั้น นี่เป็นภาษากิเลสที่กิเลส ใช้กับโลกเรื่อยมาใช้อย่างนี้ ภาษาของธรรมไม่ค่อยมี คำว่าธรรมก็ทำไปเรียนมาจากกิเลส พระเรียนมาจากตำรับตำราก็ไปเรียนมาก็เป็นภาษาของกิเลสมาด้วยกัน พูดจึงเป็นเรื่องไปตามภาษากิเลสทั้งหมดควรจะทุบจะตีจะตบจะต่อยตัวกิเลสตรงไหนไม่ยอมทำนะเพราะกิเลสไม่ให้ทำ ก็อ่านตามตำรับตำราไป เท่านั้นนะ ไอ้ตู่มันละบ้องตบตบตบท้ายก็ ก็ต้องลงว่าเจริญพรเข้าใจไหม นี่กิเลสชอบมันเจริญพร กิเลสมันชอบอย่างนั้น ทำไม่มี แล้วก็พูดกับมวกเข้ามาหาที่เรา นำธรรมมาเทศน์ คนทั้งหลายจะแปลกหูแปลกตาแปลกใจจนถึงลงกันเป็นส่วนมากว่าหลวงตานี้พูดหยาบพูดโลนพูดดุพูดด่า หลวงตานี้เป็นพระหยาบโลน ไม่ได้เหมือนพระทั้งหลายนี่กิเลสโจมตีเข้าใจไหม นี่ที่นี่ตามเรื่องของกิเลส ที่เข้าเข้ามาต่อต้านธรรมเขาต้องต่อต้านอย่างนี้ความจริงนั้นเขาไม่พูด มันจริงหรือเท็จประการใดที่พูดว่านั้นเขาไม่คำนึง เขาคำนึงแต่ว่า อย่าว่าโลนคือเขาไม่ให้ไปแตะเขา อันนั้นนะ นี่ ก็เริ่มออกมาเรื่อยๆภาษาธรรมออกมา ให้พี่น้องหลายได้ทราบการเทศนาว่าการนี้ เราไม่เคยคำนึงถึงความดุด่า ว่ากล่าวว่าหนักว่าเบา ว่าสกปรกโสมมอะไรไม่มี เป็นทางเดินของธรรม ไม่ว่าหยาบว่าโลนว่าอะไรใดเป็นภาษาของของธรรมเป็นทางเดินของธรรมธรรมจะก้าวเดินไปตามนั้น สูงก็ไปตามสูงต่ำไปตามต่ำเหมือนเราเดินทาง ขึ้นเนินขึ้นเขาขึ้นที่ ที่ลุ่มที่ดอนก็ขึ้นลงตามนั้นนี่ธรรมะก็ไปตามกงเป็นอย่างนั้นนะ ไม่มีเจตนา อย่างที่ว่าหยาบว่าโลนดังกิเลสหาเรื่องใส่นะ นี่ก็เริ่มออกมานานแล้ว บางทีถึงเอาขนาดหนักๆนี่ตั้งที่คือหนักฉุดลากอย่างแรงเข้าใจไหมไม่ใช่หนักก็ขยำลงให้แหลกนะฉุดลากขึ้นมาจากหลุมจากเลือกจากฟืนจากไฟอย่างรุนแรงลากขึ้นมานี่ก็เป็นภาษาธรรม เนี่ยเป็นอย่างนั้นนี่เขาก็ว่าดุเขาใจอย่างนี้คือฉุดลากออกจากหลุมจากเลือกจากฟืนจากไฟ ถ้าเบาๆมันไม่ทันมันมันมันจะเสียการใช่ไหมล่ะลากเร็วๆเอาอย่างแรงๆเบาก็ไม่ได้นั่นภาษาธรรมหนักก็หนักอย่างนั้นเสีย ไม่ใช่หนักแบบเหยียบย่ำทำลายหนักแบบฉุดแบบลากขึ้นต่างหากนะ ภาษาธรรมเป็นอย่างนั้น สำหรับโลกทั้งหลายโลกที่ การพูดทั้งนี้เราไม่ได้ตำหนิผู้หนึ่งผู้ใดนะเราพูดตามแถวแนวของกิเลสมันเดินแถวไหน เดินทางใดธรรมเดินทางใดต่างหากนะพูดสายทางของกิเลสกับสายทางธรรมเดินมันต่างกัน สายธรรมเดินไปตามความจริงสายกิเลสเดินไปตามความยกยอสรรเสริญคืออ้อมอ้อมแอมแอม คือไม่ไปตามความจริงโลกนั้นหลีกนี้ไปคือกิเลส ส่วนคำปงไปปงมา อย่างอย่างที่ว่าหูหนวกหรือตาบอดหรือเข้าใจไหม นี่ที่ต้องต้อง ต้านทานอย่างรุนแรง หาว่าผู้อยากผู้โลนผู้ โหดร้ายทารุณที่ว่าอย่างนี้นะความจริงฉุดขึ้นอย่างแรงเข้าใจไหม มันมันบอดมันอยู่ในที่หลงนี่แล้วลากขึ้นอย่างรุนแรงว่าตาบอดไม่เห็นเลย คือท่านเห็นมาแล้วนี่คือใครท่านพ้นมาแล้วยังไม่พากันเห็นอยู่เนี่ยกลับฉุดขึ้นมาอย่างแรง นี่ที่มันมันก็ก็ว่าอยากว่าโลนว่าโหดร้ายไปเสียความจริงธรรมะฉุดออกจาก ฟืนจากไฟอย่างรุนแรงเข้าใจไหมลากขึ้นให้ทันเหตุทันการนี่ธรรมะท่านเป็นอย่างนั้นต่างหาก เพราะไม่มีแบบที่เอง นี่ที่เห็นก็คือเจ้าของต้องเห็นแล้วเป็นแล้ววิธีการต่อสู้ทุกแบบทุกฉบับ ระหว่างที่กับธรรมบนหัวใจของผู้บำเพ็ญ ผู้บำเพ็ญ ธรรมนั่นแหละเป็นผู้ที่รู้เรื่องของกิเลสและธรรมได้ดีวิธีต่อกรกันแบบไหนแบบไหนมันจะผ่านอันนี้ทั้งหมดก่อนที่จะออกเป็นธรรมเทศนาว่าการสอนโลกทั่วไป ท่านเป็นผู้ผ่านมาแล้วทั้งนั้นทั้งนั้นนะเพราะงั้นการพูดท่านจึงไม่มีออกมีว่าง พูดตามหลักความจริงล้วนๆไปเลย ที่เราไม่ได้ปฏิบัติมันเรียนจากตำรับตำราไม่เห็นเพลงของกิเลสกับธรรมต่อยกันบนเวทีคือหัวใจมันก็พูดไม่ถูก เราจะมีใครก็ไม่ได้นะ มันเป็นอย่างนั้นโดยกัน เวลาไปเจอเขาจังๆแล้ว เราไปพูดว่าไงก็มันเห็นจังๆนั่น หายสงสัย พูดได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย นี่จึงได้บอกพี่น้องหลายว่านี่ภาษาธรรมเริ่ม ออก แทรกกับโลกเข้าไปนะ โลกจะได้เห็นได้ยินได้ฟัง หรือไม่ดีได้ตื่นเต้นกัน ตื่นตื่นแบบเป็นแบบสองอย่างตื่นเต้นเป็นไปในทางธรรม ตื่นเต้นหลบภัยก็มี ดูถูกหยาดหยามทำหนีกีดยันก็มี นี่เป็นเรื่องของกิเลสที่ว่านี่ถ้าตื่นเต้นดีใจนี่เป็นเรื่องของธรรม มันสุดทั้งหน้าของเรายิ่งบืนเลยบืนเลยนะต่างกัน ผ่านเข้าไปในหัวใจแล้ว มันก็รู้เอง การเทศนาว่าการนี้ไม่ออกมาจากหัวใจออกมาจากไหน หัวใจเป็นผู้ขึ้นเวทีแล้ว ต่อกรกับกิเลสในสามแดนโลกธาตุนี้มารวมอยู่ที่หัวใจ สังหารกันที่หัวใจด้วยธรรมซึ่งอยู่ในหัวใจเดียวกัน ไปผ่านพ้นไปเสร็จแล้ว ท่านก็พูดได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลย พูดด้วยความลืมตาท่านเห็นทุกอย่าง ทั้งกิเลสท่านก็เห็นทั้งธรรมท่านก็เห็นเต็มหัวใจของท่าน และการเทศนาว่าการทำไมจะเทศไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยทั้งฝ่ายดีฝ่ายชั่วฝ่ายกิเลสฝ่ายธรรมเทศเต็มเม็ดเต็มหน่วยเหมือนกันหมดนั่น น้ำหนักเท่ากัน หาธรรมะที่เราเชื่อนี้เราก็พูดอย่างนี้เขาจะว่า ตำหนิติเตียนอะไรเราก็ไม่เคยสนใจ เพราะการตำหนินั้นไม่ใช่ความจริง ความจริงคือที่แสดงออกนี่ต่างหากเนี่ย ความจริงยังไงก็ออกตามหลักความจริงความจริง ใครจะจะมีติเตียนอะไรๆจึงไม่มีคำว่าหวั่นถ้าหวั่นไปก็ผิดจากหลักความจริง มันก็ปลอมไปเสียเข้าใจไหม ถ้าเป็นความจริงก็ตรงไปตรงมา ตามหลักความจริงเรียกแท้ เราจึงไม่เคยเป็นอารมณ์นะประเทศอย่างนั้น โลกจะตำหนิอย่างนั้นจะตีเตียนอย่างนี้จะโจมตีอย่างนั้นโลกไม่พอใจ อย่างนี้ เวลาในเทศแล้วจะไม่มีเรื่องสนใจกับสิ่งนี้เลยจะมีแต่เรื่องของธรรมและทางเดินของธรรมสูงต่ำ หนักเบามากน้อยมีทางเดินจะก้าวไปตามนี้เรื่อยเรื่อยไปเลยเท่านั้นนะ เรื่องของธรรมเป็นอย่างนั้นไม่เป็นอย่างอื่น ว่าจะมาหวั่นไหวอย่างนั้น ธรรมก็เหมือนโลก ถูกโลกเหยียบย่ำทำลายธรรม โง่หัวไม่ขึ้นนะธรรมเป็นธรรมแล้วต้องไปเลยตรงไปตรงมาเรียกว่าธรรมเป็นธรรม หรือสอนกิเลสได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยถ้าผู้ปฏิบัติตามที่ท่านแสดงออก ด้วยความเต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วนะ จะเป็นประโยชน์ทั่วถึงกัน นี่เราจึงได้เตือนเสมอถึงขนาดรับหูรับตาหรือก็ว่ามาแล้วนี่ เราเคยว่ามาแล้ว เราไม่มี อย่างที่จะมีกิเลสตำหนิ เรามีแต่สุดขึ้นสุดขึ้น ลากขึ้นลากขึ้น หนักบ้างเบาบ้างตามแต่ ความรีบด่วนไม่รีบด่วนเหตุการณ์มันบอกยังไงบ้างนะ มันบอกอย่างนั้นควรจะเร่งก็เร่งควรจะหนักก็หนัก ควรจะฉุดลากเอากันอย่างหนักเชื่อ เห็นไหมพระพุทธเจ้าแสดงธรรมว่าอนุพิกถาสี่เห็นไหมล่ะ นี่เรียงลำดับ อนุพิกถาแปลว่าการแสดงธรรมไปโดยลำดับเมื่อแปล ตามศัพท์นี้แล้วนะการแสดงธรรมไปโดยลำดับคือเหมือนเครื่องบินเหินฟ้าที่ขึ้นจากสนามที่แรกก็ค่อยขึ้นเหินขึ้นเหินขึ้นเรื่อยเรื่อยแล้วก็บึ่งเลย นี่ เนี่ยธรรมะแค่สำคัญต้องเรื่องทานเรื่องศีลเรื่องสวรรค์ ขึ้นไปเรื่อยๆอาทินพเนคขมะเห็นไหมขึ้นอย่างนั้นนะ พออาทินพเนคขมะเราขึ้นแล้วทานศีลนี่พยุงขึ้นไปก่อนพอได้ระดับแล้วก็ถึงเลยนั่น เรื่องอนุพิกถา ท่านแสดงอย่างนั้นทั้งสองประเภทประเภทหนึ่งกงเป่งเลย อย่างเบญจวัคคีย์ทั้งห้าท่านเทศสอนเบญจวัคคีย์ทั้งห้านี่ผู้พร้อมแล้วเนี่ย จะมา วุ่นอะไรกับพื้นเพนี่ ผู้นี้พร้อมแล้ว ก็ใส่บึ่งเดเวเมพิกเวียนตาวาเจนาเซลจบา ขึ้นไปเลยทีเดียว ท่านไม่ถามว่าไปยังไงศีลไปยังไง ทานไปยังไง ท่านไม่ถาม เพราะท่านเหล่านี้บำเพ็ญในธรรมขั้นที่สิบเก้าแล้วโดยอำนาจแห่งทานศีลภาวนาเหล่านี้หนุนขึ้นมาแล้วเนี่ยอยู่ในขั้นนี้แล้วส่งต่อเลยเข้าใจไหมล่ะ อืมไม่ใช่ท่านผู้บำเพ็ญธรรมขั้นสูงแล้วจะไม่มีฌานมีศีล มีเป็นพื้นฐานส่งมาแล้วมีจนถึงระดับนี้แล้วยกส่งเลยเข้าใจไหมอ่ะอืม แค่อริยสัจสี่เป่งเป่งไปมาถูกข้างอริยจังชาปิขาตราไปเรื่อยไป อืม แล้วก็ สำเร็จเป็นมรรคเป็นผลขึ้นมาในเวลานั้นมีพระอัญญาโกณฑัญญะเป็นต้น ลำดับต่อมาประเภทอนัตตลกนสูตรเปิดเผยหมดอนิจจังทุกขังอนัตตาให้ปล่อยให้ปล่อยให้ปล่อยหมดเลยนี่ทั้งสามประเภทนี้ไม่ควรยึดควรจับถือเอาไว้นี่คือฟืนคือไฟเนี่ยถึงขั้นที่ควรปล่อยให้ปล่อยถึงขั้นที่ควรเกาะให้เกาะไปก่อนนั่น เหมือนเราเดินบันไดเดินตามทางหรือขึ้นบันไดเมื่อยังมาถึงที่หมายแล้วก็บันไดเป็นของสำคัญที่เราจะ ต้องถือบันไดเป็นสำคัญนะทางเดินเป็นสำคัญแยกแยะไปไหนไม่ได้ต้องตรงตามทาง ต่อไป เมื่อมันถึงที่ที่นั้นแล้วถึงที่แล้วจะมายุ่งอะไรทางก็เพื่อที่นี้บันไดก็เพื่อที่นี้ขึ้นมาถึงแล้วไปยุ่งกับบันไดหาอะไรแน่บึ่งเลยท่านธรรมะเป็นขั้นขั้นอย่างนั้น เวลาการเทศสอนทั่วไปกับเทศสอนพระล้วนๆจึงผิดกันมากทีเดียว ถึงแยกประเภทเป็นสามประเภทด้วยกัน ประเภทแกงหม้อใหญ่เทศสาธารณะทั่วไปให้ได้ประโยชน์ทั่วถึงกัน ตามขั้นตามภูมิแห่ง นิสัยวาสนาบุญญาบารมีของผู้มาได้ยินได้ฟัง จากนั้นก็แกงหม้อเล็กผู้นี้ก้าวแล้วเนี่ยที่จะขึ้นแล้วแกงหม้อเล็กแกงหม้อจิ๋วพุ่งเลย แบบเดเวเมพิกเวแล้ว พุ่งพุ่งเรื่อยเรื่อยแบบอย่างนั้น ผู้ที่มีจิตใจ มีความสงบร่มเย็น ควรแก่มรรคแก่ผลซึ่งเป็นธรรมขั้นสูงต่อไปแล้วก็ส่งเลยส่งเลยเนี่ยต่างกันคันเทศ บอกงั้นที่เราเทศนี่ เราไม่เราไม่ได้วัดลอยนะมันทำเป็นโดยหลักธรรมชาติ ประเภทนี้ควรเทศขั้นไหนประเภทนี้ควรเทศขั้นไหนมันจะบอกในตัวของมันเองเลย เพราะงั้นการเทศมันจึงออกไปตามลำดับลำดา เทศสอน สอนพระจึงสำหรับพระวัดป่าบ้านตาดนี้ จึงมีส่วนมากมักจะมีแต่แกงหม้อเล็กขึ้นไป หม้อเล็กหม้อจิ๋วขึ้นไปเรื่อยๆ นี่เวลานี้ทำเหล่านี้ก็จะออกไปทางอินเทอร์เน็ตเหมือนกันนะคือออกแล้วนะเวลานี้หรือก็ออกแล้ว แล้วแต่ใครจะมาเลือกเอา ตอนไหนกันใดสูงต่ำขนาดไหนก็เลือกในอินเทอร์เน็ตนั่น ได้ทราบมาว่างั้นนะดูว่าออกแล้ว ให้เขาเขาได้เลือกฟังทุกอย่างในธรรมของเราเราพูดอย่างเปิดอก เราไม่มีสงสัยในธรรมบรรดาที่แสดงมาแล้วทั้งที่ทำเป็นพื้นฐานทำเป็นลำดับลำดาแกงหม้อใหญ่หม้อเล็กหม้อจิ๋ว เราเทศไปอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยทุกอย่างถอดออกมาจากหัวใจล้วนๆเพราะงั้นถึงว่าตาบอดอยู่หรือยังว่าที่เข้าใจไหมล่ะ พระพุทธเจ้าสาวกทั้งหลายท่านเจ้าครอบโลกธาตุตาของท่านตาใจให้พวกเรามันยังบอดอยู่หรือ ตามันใสยิ่งกว่าตาแมวคนหนึ่งอยากได้สิบตามันก็บอดด้วยกันมันบอดที่ใจ มันยังหลับตาอยู่เหรือนั่นหลับตาใน เมื่อเราจะตื่นนั่น คนตื่นบ้างที่พระพุทธเจ้ามาประกาศศาสนา เป็นคู่แข่งของกิเลสปราบกิเลสช่วยมานานเท่าไหร่แล้วทำไมไม่เอามาปราบ แล้วก็เข้าสายจงกรมได้กิเลสไปปราบอยู่สายจงกรมด้วยความเซ่อซ่าเหลวไหลไม่มีสติสตังเสียเนี่ย มันนั่งก็นั่งเป็นหัวต่อไม่มีสติสตังมือลอยไปเสียเนี่ย มันก็ไม่ได้เรื่องราวนี่นี่แต่กิเลสเราเป็นเครื่องมือเครื่องมือ ถ้าเป็นเรื่องธรรมเป็นเครื่องมือแล้ว มาอยู่ที่ไหนสติสตังต้องระมัดระวังตัวเองเสมอนั่นเรียกว่าเป็นผู้มีธรรม ยืนเดินนั่งนอนเป็นธรรมทั้งนั้นเลย ต่างกันนะ เมื่อท่านสอนมาขนาดนี้มันเป็นยังไงพวกเรา เนี่ยยังไม่ตื่นหรือตื่นหลับหรือหลับตื่นยังนอนยังไม่พอเหรอนอนจนตายอยู่ที่กับที่กันมาแล้ว อืม มันควรจะรู้สึกตัวตื่นบ้างคิดกันบ้างสู้กันบ้างสู้กับกิเลสนี่มีทางดีตลอดนะหนักขนาดไหนก็มีทางดีไปตลอด แต่ปล่อยตามกิเลสนี่จมไปเรื่อยๆอะไรก็เอาความสะดวกเขาว่าความสะดวกเขาว่านั่นแหละคือทางของกิเลส ทางศีลทางธรรมกิเลสปัก ขวากปักน้ำไว้กั้นทางไว้หมดไม่ให้ไป มันก็ไม่อยากไป ไปวัดไปวาไม่อยากไปเพราะกิเลสกั้นเอาไว้ด้วยความลึกลับของมัน มันดึงดูดให้ไปทางของมันเสียทางนี้ไม่อยากให้ไปมันไม่อยากไปก็คือกิเลสแทรกเขาแล้วเป็นเราเราก็ไม่อยากไปนั่น ไปวัดไปวาทำธรรมจำศีลทำบุญให้ทานไม่อยากไป เรื่องของกิเลสมันกั้นไว้ขนาดนี้เวลามันเปิดมันเห็นหมดจะว่าไงแต่ยังที่พูดที่ว่า ทำความเพียรเนี่ยเดินจงกรมก็จะหลับไปทางจงกรม นี่เวลามันไม่เอาไหนนะมันเป็นจริงๆในหัวใจดวงนี้นะจะว่าไง เดินจงกรมก็จะเซ่อเซ่อก็ก็เซ่อเซ่อซ่าซ่าตามกรมทั้งเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าทั้งอยากหลับอยากนอนนี่น้ำซ้ำอย่างฉันอาหารแล้วใหม่ๆเราไม่อยากว่าฉันอาหารนะมันเข้ากันไม่ได้แต่ชี้แตกข้าวเขาชาวบ้านเขามาใหม่ๆว่างั้นบอกแล้วมานอนใจอยู่นี่ว่างั้นถูกต้องดีนะเขาไม่ได้ให้ทานมาด้วยกินแล้วให้นอนนะให้ให้เธอให้หิวหัวอยากหลับอยากนอนอย่างนี้นะ เขาให้ทานมาเพื่อสร้างบุญสร้างกุศลเดินจงกรมนั่งพิจารณาด้วยความขยันหมั่นเพียรต่างหากนะนั่นมันไม่ไปทางนั้นแต่ที่มันลงทางนี้นะอย่างนั้นนะ นี่เวลามัน กิเลสมันมีกำลังกล้าแต่ฟิตไปฟิตมาเอากันไปกันมามันก็มีช่องทางได้แล้วเดี๋ยวก็เห็นช่องทางมีขยับขึ้นต่อไปนี่ความขี้เกียจที่ขั้นอ่อนแอตะเกียกตะกายมันก็ค่อย ค่อยลดลงลดลงลดลงครั้งนี้ก็ค่อยดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นที่นี่ก็เอาแล้วนั่นเห็นไหมล่ะ เมื่อทางกิเลส ที่มันปิดบังเอาเอาไว้บังปักกวากปักน้ำเอาไว้นั้นเปิดกว้างเอาไปหมดด้วยธรรมแล้วมันก็จ้าจ้าที่นี่ก็พุ่งเลยนั่น ก็เป็นอย่างนั้นเราเคยพูดให้ฟัง ทอเราจะเข้าใจนั้นนะมาพูดนี่นะ ไม่ได้เอามาจากที่ไหนไม่ได้โอ้ได้อวดเรียนทำมือเจ้าทำมือเจ้าสอนยังไงปฏิบัติยังไงเห็นเป็นยังไงก็มาพูดให้ฟัง เนี่ยเป็นอย่างนั้นนะ เวลาไม่ได้เปิดกว้างแล้วที่นี่รอไม่ได้ก็ถึงขั้นแล้ว ถึงขั้นรอไม่ได้ก็มีตายก็ตายเลยที่ใจถอยถอยไม่ได้นั่นฟังที่น่ะนี่อำนาจของธรรมก็พูดไปหมดเรียกว่าอัตโนมัติแล้วนะ ถ้าลงขั้นอัตโนมัติแล้วมีแต่ตายเท่านั้นนะไม่ตายต้องให้พ้นให้พ้นตลอดตลอดตลอดจะเป็นจะตายไม่สนใจ นี่ธรรมเมื่อได้ก้าวแล้วเป็นอย่างนั้นจากหัวใจดวงล้มลุกคลุกคลานนี่นะถ้าอะไรฟัดได้เหวี่ยงต่อสู้กันมันหนักมีทางที่จะเป็นไปได้คนเราถ้าจะปล่อยตามมันเรื่อยๆจมไปเรื่อยๆนะ ตั้งกับตั้งกันก็มีแต่ศพของเราคนเดียวนะทั่วโลกธาตุ เราจะว่ามันมีศพเราเหลือ แดนโลกธาตุมีแต่ศพของเราศพของเขาสับปนกันเต็มไปหมด เพราะอันนี้แหละความนอนใจกิเลสลากไปลากไป ลงตายกองกันเนี่ยกิเลสลากไปเพื่อตายกองกัน ทำลากออกลากออกจากการตายกองกันให้หลุดให้พ้นหูที่ตามพระมจริยังกตังกริยังนั่น นาปลากิสายติประชานาตินั่น ได้เสร็จแล้วในการรบราฆ่าฟันกับกิเลสซึ่งตื่นตัวมหาภัยได้สิ้นสุดลงไปแล้วนั่นหูที่ตามพระมจริยังเสร็จกิจแล้วในงาน ฆ่าศึกอันใหญ่หลวงคือฆ่ากิเลสชำระกิเลสเนี่ยกตังกริยังจิตที่ควรที่จะทำไม่มีอะไรเราได้ทำเสร็จแล้วควรทำคือการละกิเลสสร้างความดีเราทำเรียบร้อยแล้ว ทำกิจอื่นที่จะให้ยิ่งกว่านี้ไปอีกไม่มีแล้วนั่นตั้งแต่วันนั้นต่อไปพระพุทธเจ้าประทานไม่เคยได้ชำระกิเลสไม่เคยได้ต่อสู้กิเลสอีกเลยตั้งแต่กิเลสม้วนเสือลงไปแล้วนั่นแหละสุขบรมสุขเป็นนิพพานเที่ยงตลอดไปเลยจริง เราต้องการไหมนิพพานเที่ยงความสุขบรมสุขตลอดไปเลยกับความจมตลอดไปเลยด้วยความทุกข์อย่างนี้เราต้องการอันไหนถ้าเราต้องการความทุกข์จมไปเลยอย่างนี้ก็ให้สั่งสมความขี้เกียจขี้ค้านท้อแท้เนี่ยและอย่าฟังเสียงครูเสียงอาจารย์อย่าฟังเสียงอัดเสียงธรรมให้กิเลสลากไปอย่างนี้ตลอดไปจะจมอย่างนี้ตลอดไปเข้าใจไหมล่ะถ้าจะฟังเสียงครูเสียงอาจารย์สมกับตัวตัวของเราเป็นผู้รับผิดชอบตัวเลยเอาต้องฟัดต้องเหวี่ยงต้องสู้กันสิมันถึงถูกเข้าใจเหรอสู้ไปสู้มามันก็เป็นอย่างนั้นพุทธเจ้าพ้นทุกข์ด้วยด้วยความเพียรไม่ได้ด้วยความเกียจค้านนะ นะ วิริยะทุกขมันเจติทุกขมัทุกขมัเจติ ผู้ที่หลุดพ้นจากทุกข์ได้นั้นเพราะความภาคเพียรต่างหากไม่ได้เพราะความขี้เกียจขี้ค้านท่านสอนไปแล้วพระพุทธเจ้าพระสงฆ์สาวกเต็มไปด้วยความเพียรนี้ทั้งนั้นไม่ได้เต็มด้วยความเกียจค้านนะพากันจำเอาเอาเข้านี้ละวันนี้พูดเพียงแค่นี้